สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดียังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับแต่เริ่มที่ลาลิก้าสเปนกันก่อนครับเวลาเที่ยงคืนครับเซบีย่าจะเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้เซบีย่าเนี่ยเล่นมาหนึ่งเกมนะครับบุกไปชนะคาดิสมาสามต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆเหมือนเดิมครับอีวานราคิติชแนวรุกก็มีซูโซลูคัสโอกัมโปสนะครับหน้าเป้าน่าจะกลับมาใช้ลุกเดยองครับลงล่าตาข่ายฝั่งของเลบันเต้เนี่ยเล่นมาแล้วสองนัดนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนนเกมล่าสุดบุกชนะโอซาซูน่ามาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่หน้าจะยังเป็นกอนซาโลโมเรโรครับเล่นกับโคเซ่โมลาเอสนะครับนัดที่แล้วยิงคนละหนึ่งประตูครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับเซบีย่าเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับแน่นอนก่อนเกมนะครับเซบีย่าถูกยกให้เหนือกว่าแล้วจะว่าไปเพิ่งเจอมาเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเซบีย่าชนะไป สามสอง นะครับคือผมมองว่าเซบีย่าชุดนี้การได้อีวานราคิติกมานี่ทำให้เกมค่อนข้างไหลลื่นเหมือนกันนะครับแล้วดูแล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยต่อเนื่องครับคืนวันนี้จะเล่นในบ้านเป็นเกมแรกด้วยครับน่าจะเน้นสุดๆนะครับเจอเลบันเต้ที่เกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วครับเชียร์ไปที่เซบีย่านะครับดูแล้วคืนนี้ชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองครับคู่ต่อมาเวลาตีสองครึ่งนะครับเซลตาบิโก้จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาเซลตาบิโก้เล่นมาสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอเรอัลบายาโดลิดมาหนึ่งต่อหนึ่งครับตัวหลักๆก็มีนอริโตเดนิสซัวเรสนะครับหน้าเป็นยาโกอาสปาร์ตเหมือนเดิมฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยออกสตาร์ทได้ดีครับเปิดคัมป์นูถล่มบียาร์เรอัลมาสี่ต่อศูนย์นะครับสภาพทีมนี่ขาดมาร์คเดตราเซเกนผู้รักษาประตูแล้วก็มาตินเบรดเวทเท่านั้นนะครับที่เหลือพร้อมลงเล่นครับแน่นอนครับสี่แนวรุกนำโดยเลโอเนลเมสซี่เฟลิเป้คูตินโญ่รวมไปถึงอันซูฟาติและอองตวนกริสมันก็พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับคู่นี้ก่อนเกมบาร์เซโลนาถูกยกให้เหนือกว่าครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยบาร์ซ่ามีสถิติที่ไม่ดีเลยนะครับในการบุกไปเยือนเซลตาบิโก้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับห้าฤดูกาลหลังสุดบาร์เซโลนามาเยือนที่นี่ไม่ชนะเลยนะครับเป็นการ เสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมครับเป็นสนามที่บาร์เซโลนาไม่ชอบเลยครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าเซลตาบิโก้ชุดนี้ดีน้อยลงกว่าฤดูกาลที่แล้วครับในขณะที่บาร์เซโลนาเนี่ยการออกสตาร์ทได้ดีในเกมแรกก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจนะครับเอาง่ายๆว่านักเตะหลายคนต้องการพิสูจน์ตัวเองครับการกลับมาของคูตินโญ่ฟอร์มของอันซูพาติหรือแม้กระทั่งเมสซี่และกริสมันเองน่าจะมีแรงกระตุ้นพอสมควรนะครับในเกมแบบนี้ผมมองว่าน่าวัดใจบาร์เซโลนาครับดูแล้วมีโอกาสบุกไปเก็บสามแต้มสูงมากครับอยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสองประตูครับ ปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปที่ฟุตบอลคาราบาวครับรอบสี่ครับเบรนท์ฟอร์ดจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับทีมบ๊วยจากพรีเมียร์ลีกครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะจุดโทษเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาได้นะครับสามแนวรุกเป็นเซจี้กานอสมาคุตฟอสครับรวมไปถึงตาริกโฟซูเหมือนเดิมฝั่งของฟูลแลมเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกแย่มากนะครับแพ้มาสามเกมรวดครับแต่ว่ารอบที่แล้วในคาราบาวครับนี่ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา สองศูนย์ นะครับคาดว่า สกอตต์ปาร์เกอร์น่าจะส่งตัวสำรองลงนะครับพวกอองโตนี่น็อกการ์ดนิกเคนเคบาโนอบูบากากามาร่าลงเล่นนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสามเกมครับในฟุตบอลลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนี่เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปกลับแต่ว่าในฟุตบอลรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเป็นฟูลแลมนะครับที่ชนะได้ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับคือผมยังชอบที่เบรนท์ฟอร์ดครับผมมองว่านี่จะเป็นโอกาสที่เบรนท์ฟอร์ดจะได้แก้แค้นนะครับหลังจากที่ไปแพ้ฟูลแลมในนัดเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นครับและจะว่าไปฟูลแลมควรจะต้องไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในการหนีตกชั้นมากกว่านะครับเชียร์ที่เบรนท์ฟอร์ดครับเกมนี้เล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นถึงเบียดชนะเข้ารอบต่อไปครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เซบีย่าบาร์เซโลนาและเบรนท์ฟอร์ดนะครับเหมือนเดิมนะครับไลน์แอดเรา at เซเว่นMscore ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ